สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสองทุ่มค่ะ แต่ว่าสองสาวของเรายังนั่งรับลมอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ นู่นค่ะ บรรยากาศมืดค่ำแล้วนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ ลมเย็นค่ะข้างนอก ในบ้านร้อนเดี๋ยวบ้าต้องเปิดประตูระบายอากาศกันเลยนะจ๊ะ โอ้ยพี่เชอมีอะไร โอ้ย มันจะ action ไปไหนเนี่
แม่นี่คือหุ่นยนต์รถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิง
ย โอ้ยดูสิคะเพื่อนๆพี่เชอมี มีหุ่นยนต์หลายตัวเลยเชอมีนั่นอะไรเอ่ยหุ่นยนต์อะไรจ๊ะ
อันนี้หุ่นยนต์ผู้หญิงเขาเป็นรถมอเตอร์ไซค์
โอ้หุ่นยนต์ผู้หญิงเป็นรถมอไซค์พี่เชอมีต่อเองค่ะเพื่อนๆอันนี้ละจ๊ะโอ้เดี๋ยวนะจ๊ะนี่หุ่นยนต์ใหญ่อะไรชื่ออะไรเอ่ย
เออทรานส์ฟอร์เมอร์
ทรานส์ฟอร์เมอร์เหรอจ๊ะอุ้ยอมยาอมเนี่ยจะเจ็บคอพี่เชอมี อันนี้ทรานส์ฟอร์เมอร์นะจ๊ะอุ้ยเท่มากเลยเนาะ
มีปืนคู่ด้วย
โอ้ยปืนคู่ เดี๋ยวไปยิงใครเนี่ยอุ้ยอาวุธพร้อมว้ายแขนหลุด
แม่แมว แม่แมวเอง
อ่าต่อปืนคู่เรียบร้อยแล้วพร้อมออกรบใช่ไหมจ๊ะพี่ชมีอุ้ยเท่มากเลยจ้ะเนี่ยเพื่อนๆดูปืนคู่สิจ๊ะ ว้าวโอ้โหยิงตับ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 เลยนะจ๊ะ
มีเป็นเลเซอร์
โอ้ยเลเซอร์ด้วยเหรออุ้ยทันสมัยมาก ทันสมัยสุดๆไปเลยอ่ะ อืม แล้วเนี่ยอะไรพี่ชมี
อาสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดอะไรเอ่ย
แล้วก็มีรถด้วย
อุ้ยมีรถไปขี่คอสัตว์ประหลาดอยู่ฮะ
เดี๋ยวรถก็จะมาวิ่ง
โอ้
รถ
แยกชิ้นส่วนออกมาวิ่งได้ด้วยใช่ไหม นี่แยกคันออกมาวิ่งได้เลย แล้วส่วนตัวนี้ล่ะ อุ้ยอะไรของเขาเนี่ยพี่จะมี กล้องเหรอเอาไว้ส่องดูข้าศึกเหรอจ๊ะที่จะโจมตีใช่ไหมต้องสูงๆยาวๆนะ เอาไว้ดูข้าศึกจะบุกโจมตีนะคะ นี่ ฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมจะไปบุกมาเลยประกอบร่างได้แล้ว เตรียมพร้อมเดี๋ยวเราจะไปบุกหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์กันไปเลี้ยวหัวไปเลย ว่ายังไงจะทรานส์ฟอร์เมอร์ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ฉันอาวุธครบมือนะจ๊ะฉันมีรถด้วยนะทรานส์ฟอร์เมอร์ เธอมีอะไรทรานส์ฟอร์เมอร์
ฉันมีปืนคู่
ว้าวเธอมีปืนคูเรอจะสู้ฉันได้หรือเปล่า ไม่รอช้ารถ และ หุ่นยนต์สัตว์ประหลาด พุ่งเข้าใส่ทรานส์ฟอร์เมอร์เลย ฮัชกว่า
ไม่ตาย
วายปืนคูปืนคูของทรานส์ฟอร์เมอร์พังแล้ว
ยังไม่ตาย
ทรานส์ฟอร์เมอร์รีบประกอบประกอบร่างด่วนเลยจ้ะ
ยังเป็นแม่เหล็กอีกเหมือนเดิม
แล้วฉันล่ะโอ้ทำไมฉันยับเยินอย่างนี้ สุดยอด
เราไม่สูเล็ก
อ่ารอบนี้ทรานส์ฟอร์เมอร์เป็นฝ่ายชนะนะคะ อ่าหุ่นยนต์สัตว์ประหลาดโอ้ยดูสิคะเด็กๆแพ้ราบคาบเลยค่ะ หักเป็นท่อนๆเลยอะพี่เชอมี ทำไมหุ่นยนต์สัตว์ประหลาดเขาบอบบางอย่างเงี้ย โอ้โหคิดว่าจะเจ๋งนะคะ ชกกับทรานส์ฟอร์เมอร์ ช็อตเดียวเท่านั้นค่ะ ร่างกระจายเลย นี่เดี๋ยวประกอบร่างใหม่ก่อน
เรามาหาตัวต่อไปกันเลย
เดี๋ยวจ้ะฉันขอประกอบร่างใหม่ก่อนนะ ตอนนี้ฉันจะเป็นหุ่นยนต์อะไรดีตั้งชื่อให้ฉันหน่อย ตั้งชื่อให้ฉันหน่อยจ้าฉันชื่อหุ่นยนต์อะไรดี ฉันคือหุ่นยนต์อะไร
กับ
ฮะ หุ่นยนต์อะไรนะพี่ชมี
กับ กับ
หุ่นยนต์กลับ ชื่อฉันเรียกง่ายมากฉันคือหุ่นยนต์กลับนะจ๊ะ อ้าวนี่ใครเลยสวัสดีจ้ะสวัสดี โอ้นี่หุ่นยนต์ผู้หญิงใช่ไหม สวยมากเลยโอ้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 ขนาดหุ่นยนต์ผู้หญิงนะคะยังสู้ไม่ได้เลยนะคะตอนนี้โอ้ยหุ่นยนต์สัตว์ประหลาดแพ้อีกแล้วนะคะเด็กๆโอ้จะสู้ได้ยังไงคะเนี่ยทางโน้นเขาแบบพลังเยอะมากเลยนะโอ้โหดูปืนคู่ ปืนคู่รอซุ่มโจมตีอยู่ตลอดเลยนะคะ
ไปเอารถคันเล็กมา
ไหนอุ้ยรถของใครอีกอะ
เบเบ รถของตัวนี้ไง
อ๋อที่แยกร่างใช่ไหมคะเมื่อกี้เขาขี่คอกันอยู่เนี่ยเขาแยกออกมาเป็นรถนี่
เบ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  เบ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  เบ
เดี๋ยวฉันจะไปแก้แค้นเองฉันจะต่อสู้กับทรานส์ฟอร์เมอร์ ทรานส์ฟอร์เมอร์เตรียมตัวนะ ว้ายทรานส์ฟอร์เมอร์แขนหลุด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แขน แขนแขนมีตาแล้ว
ฮะ
แขนมีตาแล้ว
โอ้ยเหรอจ๊ะ ฮะฉันชนะอ้าโอ้เจอเลเซอร์กระเด็นออกมาเลยค่ะรถ
เลเซอร์ เอ๊ะ
อ๋อแขนแยกส่วนออกมาต่อสู้ได้เลยเหรอพี่เชอมี
ใช่
โอ้ยสุดยอดเลยนะและแล้วตอนนี้นะคะทรานส์ฟอร์เมอร์ก็ประกอบร่างใหม่ พี่เชอมีออกแบบใหม่เอาปืนคู่ไว้ข้างบนเลย โอ้โหขนาดเมื่อกี้ ยังแบบว่าว้าย <laughs> มันไม่สมดุลกันลูกไม่สมดุลกันหนักข้างบนหนักข้างบน หัวทิ่มไปแล้วทรานส์ฟอร์เมอร์ โอ้ย ไหวไหมจ๊ะทรานส์ฟอร์เมอร์คืนร่างเดิมไหมจ๊ะ
แม่แล้วตรงไหน
อ่าโอเคพี่เชอมีอุ้ยเจ๋งอะเท่มากเลยเหมือนเขาถือปืนคู่เลยนะพี่เชอมีเนาะ เออเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกอย่างนี้ดีกว่าเท่มากแล้วก็ไม่หนักหัวข้างบนด้วย ไม่ร่วงนะคะ
ระเบิดตุ้ม
มาจ้ะมาจ้ะเข้าแถวเคารพธงชาติกันจ้ะ ธงชาติมาแล้วธงชาติมาแล้ว
เดี๋ยวต้องเก็บปืนเดี๋ยวคุณครูตี
เออเออเก็บปืนก่อนทรานส์ฟอร์เมอร์มาเข้าแถวเคารพธงชาติกับเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยวคุณครูจ๋าตี
อืมเดี๋ยวคุณครูตีพกปืนมาด้วยนะจ๊ะ
ครูจ๋าตี
<laughs>
ไม่อยากเป็นครูไทย
มาแล้วจ้ามาแล้วฉันมาเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วหนึ่ง
ฉันชาติเตรียมขึ้นแล้วจ้ะ
ฉันก็มาแล้วสองรายงานตัว ทรานส์ฟอร์เมอร์ละจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์มาหรือยัง เบอร์สามมาแล้วเบอร์สี่มาอู้ยืนตรงกันหมดเลย อู้เด็กๆเรียบร้อยมากนะคะ โอ้ดูสิคะเข้าแถวเคารพธงชาติกันโอ้เรียบร้อยมาก
เจนชง
แน่แกล้งเพื่อน
แม่ไหนคุณครูอ่ะ
<laughs> โอ้ย คุณครูเหรอจ๊ะนี่คุณครูมาแล้ว นี่คุณครูใส่รองเท้าส้นสูงเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาเลยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เด็กๆจ๊ะอย่าแกล้งกันนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ยคุณครูมาแล้วกลัวคุณครูไหม
โอ้คนนี้เก่ง
อย่าแกล้งกันจ้ะอย่าแกล้งกัน เดี๋ยวคุณครูมีไม้นะจ๊ะคุณครูมีไม้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจัดการเลยอย่าแกล้งกันนะเด็กๆโอ้ยดูมีไม้กระบองมินดามินดามีไม้กระบองให้คุณครูด้วยโอ้ยสุดยอดมาก
นี่ ไม้ ไม้
บึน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 คุณครูขี้เกียจเดินแล้วจ้ะ คุณครูต้องมีตัวช่วยคุณครูขี่รถมา เด็กๆคุณครูเท่ไหมว้าย ล้มหน้าเสาธง คุณครูเท่ไหมจ๊ะคุณครูมีรถด้วยนะเด็กๆว้าย คุณครูหงายหลัง ว้ายโอ้ยฉันเลยคุณครูบาดเจ็บหมดแล้วเด็กๆโอ้ยคุณครูมีรถก็ขับไม่เป็นนะจ๊ะ ล้มแล้วล้มอีกนะเด็กๆโอ้ยคุณครูมาแล้วคุณครูขออยู่นิ่งๆดีกว่า ว้ายเจอสัตว์ประหลาด นี่พี่ชามีแม่ต่อสัตว์ประหลาดตัวใหม่มา เฌอมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่
แม่ดู
ตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ
โมสี
โมซีฟ สัตว์ประหลาดตัวนี้ชื่อโมซีฟนะคะเอาหงายท้องไปแล้ว <laughs> โอ้ยล้มละเนระนาดจ้ะ
ไม่น้อง
โมซีฟโมซีฟอ่าโมซีฟไปหามินดาหน่อย
เออ
อ่าโมซีฟมาแล้ว มาแล้วจ้ะมาแล้วฉันมาแล้วฉันคือสัตว์ประหลาดโมซีฟอุ้ยเหมือนหอยทากเลยเนาะ
เออ
หอยทากแต่แบบสูงๆอ่ะข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องประกอบร่างเพื่อไปต่อสู้กับอ่า ทรานส์ฟอร์เมอร์
ไม่ใช่เนี่ย
ฉันจะต้องรวบรวมพลังเพื่อจะต่อสู้กับทรานส์ฟอร์เมอร์ ฉันต้องเร่งประกอบร่างใหม่ของฉันคืนมา ครั้งนี้ฉันจะต้องชนะทรานส์ฟอร์เมอร์ให้ได้ ขอเวลาฉันแป๊บนึง ฉันขอต่อประกอบร่างก่อน ฉันจะต้องยิ่งใหญ่ฉันจะกลับมายิ่งใหญ่
อืม อืมที่จะให้ด้วย
อืม ไม่มีใครจะมายิ่งใหญ่กว่าฉันแล้วนะจ๊ะฮ่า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 
ฟิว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 
อืม
โอ้ ชีที่กลายเป็นโอที
จ้า
ฟิวฟิวฟิว ฟิวฟิว
และแล้วขณะนี้นะคะสัตว์ประหลาดก็กำลังประกอบร่างเด็ก เพื่อให้แข็งแรงกว่าเดิม
ไม่ใช่
แล้วจะไปกอบกู้เอาชัยชนะกลับคืนมา เมื่อกี้แพ้แบบ โอ้ราบคาบเลยนะจ๊ะ
ฉันจะน้องโตมาก่อนนะ
นี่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 
น่าจะ
ว้าย
มันจะน้องน้องโต
นี่
ตับ
จ้า
ตับประหลาดเคมี
โอ้จ้าจ้าจ้า
มีตับประหลาดเคมีด้วย
ฮ่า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  ฉันประหลาดพอหรือยัง ฉันมีหลายตามากเห็นไหมเจ้าเด็กๆ พี่เชอมีสัตว์ประหลาดมาแล้วสัตว์ประหลาดมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมก็สู้ฉันไม่ได้
มาแล้ว
เพราะฉันยิ่งใหญ่กว่า
ทรานฟอร์เมอร์มาลองกันดูสิ มาเลยมาเลยอยู่ไหนโอ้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 
จะไปตามนี้นะ
โอ้โหหงายท้องไปเลยจ้ะ โอ้ โอ้ทรานฟอร์เมอร์พลังเยอะมากเสาธงก็โค่นล้มไปหมดเลยจ้ะ อู้สุดยอดมากนะจ๊ะตอนเนี้ยทรานฟอร์เมอร์ทำไมพลังเยอะจังเลยอะทรานฟอร์เมอร์
แล้วทำไมคุณครูถึงขี่รถ
คุณครูขี้เกียจเดินจ้ะ คุณครูขี่รถไปเลย
อะไรอ่ะ
นี่ ตอนนี้สัตว์ประหลาดตัวใหม่กำลัง อ่าเกิดขึ้นแล้วนะคะ
เอาน้ำเอยชิมา
เพื่อที่จะไปต่อสู้กับทรานฟอร์เมอร์อีกนั่นเอง
ไม่มีใครจะชนะฉันอีก
แต่ว่า ต้องรวมพลังเยอะๆนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าทรานฟอร์เมอร์เนี่ยจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฉันเป็นสัตว์ประหลาดรถ ฉันสามารถขี่ได้อย่างเร็วเพื่อไปต่อสู้กับทรานฟอร์เมอร์ มาเลย หนึ่งสองสามตัวชิอ้อ
มันคือแต่กระโปรงแม่จ๋าเหลือแค่นี้แล้วก็
พังยับไปแล้วโอ้ย หัวหลุด
เหลือแค่นี้
โอ้ไปแล้วฉันกลัว ฉันกลัว ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว หนีดีกว่า
จะได้ทำ
สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันคือสัตว์ประหลาด ลาพันเซลนั่นเองฉันเป็น
ดีแล้ว
ฉันเคยเป็นเจ้าหญิงที่สวยงาม แต่ว่าตอนเนี้ย
ดีแล้ว
ฉันน่ะได้รับพลังจากแม่มดทำให้ฉันนั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาด ฉันน่ะมีพลังเยอะมาก ฉันจะไปจัดการทรานฟอร์เมอร์ ได้ยินว่าทรานฟอร์เมอร์นะเขามีพลังแข็งแกร่งมาก
เฮ้ย
สู้ฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ย
มาเลยทรานฟอร์เมอร์ สู้ฉันไม่ได้หรอก
เยอะ
โอ้ สัตว์ประหลาดลาพันเซลที่ว่าแน่ๆก็ยังแพ้ทรานฟอร์เมอร์นะคะ
แม่ใส่สีร้อนใส่แชมพูนิ่มๆอย่างเงี้ยตืด
และแล้วนี่เป็นโอกาส สุดท้าย ที่เหล่าอ่าสัตว์ประหลาด จะรวมตัวรวมพลังกัน เพื่อให้ยิ่งใหญ่สุดๆ ในการไปแก้แค้น ทรานฟอร์เมอร์นะจ๊ะพี่เชอร์มี ตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังรวมพลังกันนะพี่เชอร์มี เห็นไหมเขาเขาประกอบร่างกันอุ้ยพัตเตอร์รูปหัวใจสวยมาก
แม่ดูเพชรเต้รูปหัวใจ
เขากำลังรวมพลังกันนะพี่เชอร์มี เพื่อจะไปทำลายล้างโลก แล้วทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยจะรักษาโลกไว้ได้ไหมเฌอมี เดี๋ยวต้องมาดูกันนะเด็กๆ ตอนนี้มินดาก็กำลัง
แม่คิดว่านี่ทำไม
ช่วยแม่ โอ้ยมินดาช่วยแม่ประกอบนะจ๊ะ เดี๋ยวมินดาเอาสัตว์ประหลาดมาใส่เสาเร็ว เร็วเร็วเร็วนี่นี่เอาเสาไปใส่ให้สูงๆเลยนะมินดามา ไหนใส่ตรงไหนตรงไหนใส่ได้บ้าง นี่นายนี่อีกหนึ่งเสามินดา อ่า ใส่เสาไปเลย มาแล้วจ้ะฉันยิ่งใหญ่มากดูรอบๆตัวของฉันสุดยอดมากเลย
อันนี้คือกล้องนะ
เจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์อยู่ที่ไหนมาเลย มาเลย ตุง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 ว้า และแล้วสัตว์ประหลาดก็พ่ายแพ้กับทรานส์ฟอร์เมอร์อีกครั้ง
เสร็จแล้วแม่ เพราะว่ามันหักซี่เดียวมันหักอัน
เอาต่อสู้อีกได้รอบนึงใช่ไหมยังไม่ถล่มหมดใช่ไหม โอ้
ยังไม่ถล่มหมดต้องลงเหลือมา
มาอีกก็โอ้หมดแล้ว
ไม่
หมดแล้ว
แค่สาวเอง
มาเลยมาเลยอีกรอบนึง มาติชติชติชโอ้หงายท้องไปละไม่สู้แล้วจ้า วันนี้ทรานส์ฟอร์เมอร์สัตว์ประหลาดทั้งหลายขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอ่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทรานส์ฟอร์เมอร์บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ สวัสดีค่ะ